แยกราชประสงค์กรุงเทพมหานคร กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเรียกร้องให้รัฐบาลตอบประชาชนว่าพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือว่าจานิว นางสาวณัฐฐามหัฒนาหรือว่าโบ นายอานนท์นำพานายเอกชัยหงส์กังวานนักกิจกรรมทางการเมืองแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งได้ร่วมกันชูป้ายไม่เลื่อนเลือกตั้งที่บริเวณสกายวอล์กแยกราชประสงค์โดยมีประชาชนร่วมกว่า100 คนเข้าร่วมกลุ่ม ทั้งนี้ทางกลุ่มได้เคลื่อนขบวนจากแมคโดนัลล์สาขาราชประสงค์ขึ้นบันไดเลื่อนก่อนที่จะปักหลักที่สกายวอล์กพร้อมตะโกนไม่เลื่อนเลือกตั้งเคาะขวดน้ำประกอบจังหวะตลอดการชุมนุมจากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนไปโดยรอบพื้นที่แยกราชประสงค์นางสาวณัฐฐากล่าวว่าขณะนี้มีการกระจายการชุมนุมเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2562 ในหลายจังหวัดเช่นพระนครศรีอยุธยาระยองนครปฐมราชบุรีนครศรีธรรมราชซึ่งในวันที่ 9 มกราคมก็จะมีการชุมนุมในลักษณะเดียวกันที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยโดยขอให้รัฐบาลรับฟังว่าการจัดงานพระราชพิธีการเลือกตั้งสามารถทำคู่ขนานไปได้หากเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเกินวันที่ 10 มีนาคมอาจจะทำให้มีความเสี่ยงที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดเอาไว้ว่าการเลือกตั้งต้องแล้วเสร็จภายใน 150 วันพร้อมย้ำว่าจะมีการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้จนกว่าผู้มีอำนาจจะกำหนดวันเลือกตั้งให้ชัดเจนส่วนจะเป็นสถานที่ใดนั้นขอประเมินเป็นรายวันก่อนจากนั้นทางแกนนำก็ได้พากันอ่านแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลและคสช.ชี้แจงโดยปราศจากความคลุมเครือเกี่ยวกับขั้นตอนการออกพระราชกฤษฎีกาว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนใดหากยังไม่มีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมให้บอกกับประชาชนตามความเป็นจริงพร้อมขอให้รัฐบาลและคสช.หยุดแทรกแซงการจัดการเลือกตั้งอันเป็นหน้าที่ของกกต.รวมทั้งขอให้บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพและเต็มศักยภาพของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้สอบถามกันแล้วนะครับได้พูดคุยกันหลายฝ่าย นะครับและหลายจังหวัดกำลังจะเกิดขึ้นเรื่อยๆดังนั้นวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการประกาศหลังจากที่เรามีกิจกรรมนี้แล้วเราจะเดินรอบ เซ็นทรัลเวิลด์บิ๊กซีราชดำริเพื่อส่งเสียงให้กับประชาชนทุกคนได้รู้ณใจกลางเมืองแห่งนี้